วิ่งของตาก็จะมีอยู่งวดนี้จะได้กี่ตัวไม่รู้นะก็ลองดูครับ1มาละ3
งวดนี้ก็
4 6แล้วก็
แค่นั้นเราเรียกวิ่ง
บอลอ
แค่นี้ก็พอ
เดี๋ยวจะให้ลุงอธิบายไปด้วยเลยก็ได้อ่ะลุงอธิบายไปเลยแล้วก็จับมาให้เหมือนเดิม
งวดวันที่1 ตุลาเนาะ1 ตุลา 64นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับที่งวดที่แล้วให้ตัวเดียวคือ35นะครับที่วงกลมให้นะครับ งวดนี้นะครับ ที่มันออกไปนี่070 935เนาะ เลขท้ายมันก็90นะครับ สูตรนี้ นะครับเฮ็ดแล้วนะครับ มันจะออกมานะครับบอกลบคูณหารแล้วนะครับบอกมาเป็น2นะครับตัวนี้2นะครับ สัตว์บอครับนี่2เด้อ
พูดไปเลยครับลุง
ที่นี่ก็สูตรที่2นะครับ ก็มีออกมาแล้ว นะครับคือ070 395 90นะครับ บวกกับ2อีกนะครับ เฮ็ดแล้วนะครับมันก็ได้เท่ากับ6นะครับ ตัวนี้ได้2นะครับตัวนี้ได้6นะครับ ที่นี่มาหาหลักร้อย มาหาหลักร้อยนะครับหาหลักร้อยนะครับในตัวนี้นะครับ คือ935นะครับ ที่ผมได้หาหลักร้อยแล้วนะครับมันได้9นะครับหลักร้อยจะเป็น9เป็น3เป็น8เป็น4นะครับ เน้นที่9กับ3นะครับหลักร้อยนะครับให้เอามาใส่ครับนี่นะครับ2662นี่นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ทิมบ่ได้เลยนะครับ บวกลบคูณหารแล้วนะครับได้46ตัวเดียวนะครับ ก็ออกมา46ตัวเดียวนะครับ
ครับ
สูตรนี้นะครับ
เอาละครับคราวนี้ก็จะมาจับให้เหมือนเดิมเหมือนงวดเมื่อกี้ นะครับก็อีกทางหนึ่งนี่แหละครับ บวกลบคูณหารตาก็มีสูตรของในใจของตาส่วนอันนี้พูดถึงเลขออกกำลังกายไปก่อนตาเนี่ยเอาว่าไง
มีสูตร
สำหรับเลข
ส่วนเลขออกกำลังกายงวดนี้นะครับ
พูดไปเลยครับ
เลขออกกำลังกายงวดนี้นะครับ เด่น1เด่น4นะครับ ร่อง3อีกตัวหนึ่งก็คือ2นะครับที่ผม2ผมบ่ได้เอามาก็คือ เอา6มาแทนเพราะว่าสูตรนี้มา6นะครับ สูตรนี้มา6นะครับ6กับ2นะครับผมไม่ได้ดึงมาตัวหนึ่งนะครับมี6กับ2นะครับ6สิวิ่ง6วิ่ง3หรือวิ่ง2ก็ได้นะครับเพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งคือ2นะครับที่ผมไม่ได้ดึงมา
เขียน 2ไว้กันด้วยนิดๆก็ได้
นี่นะครับ
นี่
นะครับ ที่สูตรผมเขียนนี่นะครับมี2มี6นะครับ ก็เลย ให้วิ่งนะครับ ถ้าบ่มักนะครับ ถ้าบ่มัก4หรือว่าบ่มักได้ก็ให้วิ่งนะครับเอา2มาแทนนะครับ ให้เอา2มาแทนนะครับ แล้วว่าพ่อแม่พี่น้องก็จะเข้าใจเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่จับให้นั่นนะครับก็คือ มันมีอยู่เลข
บอใบไม้
9นะครับ มี3นะครับ แล้วก็มี8แล้วก็4นะครับ นะครับคือ3นะครับ6 2หรือว่า3 2 6ก็สี่เลยนะครับหรือว่า6 3 2ก็สี่ก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับให้เป็นเก้านะครับ
ส่วนที่เน้นเหมือนงวดแต่ก่อนนะลุงใจ
เน้นๆเลยนะครับตัวหนึ่งนะครับที่ผมลืมหมดเลยคือ6 4 4 6นะครับ
แค่นี้เองเม็ดเดียวเหมือนเดิม
ครับ
บนหรือล่างเน้นบนหรือล่าง
ก็ล่างก็ได้บนก็ได้ครับ
บนล่างได้หมด
ครับพวกกันผาดแค่นี้ครับไม่หลายนะครับ
แค่นี้ สรุป
สรุปง่ายๆเลยนะครับ บ่หลายโตนะครับเนาะหลายโตมันก็ยุ่งยาก
เหมือนเดิมครับ
สรุปนะครับสรุปแล้วนะครับ ที่สูตรเฮ็ดได้มากก็คือมี6มี2เนาะ ที่นี่ผมเอาหลักร้อยตัวนี้มาใส่นะครับ เอา3นะครับเอา3มาใส่กับ6 2นี่นะครับ ท่านจะเอาเก่าดีก็ได้เด้อครับ มันจะมีหลักร้อย2หลักมี4หลักนะครับ
แต่ถ้าชอบจริงๆก็คือ62กับ46ใช่ไหม
มันก้มไว้ให้
ใช่ไหมลุงก็เขียน62สรุปสำหรับงวดนี้เลขลุงใจ
แค่นี้ แค่นี้
บวกลบคูณหารได้นะครับวิ่ง คือ1มี3มี 4 มี 6ตัวรองคือ2 อ่ะ
ตัวรองมัน 2 มันบ่มักนะครับ
แล้วลุงใจมาอธิบายตัวนี้
เมื่อตัวนี้นะครับหลักร้อยนี่นะครับทับขึ้นมานะครับจากสูตรพิเศษนะครับได้9ได้3นะครับ ได้8ได้4 นะครับ
ครับ
ที่นี่มาเน้นตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับให้มันเป็นหลักร้อยนะครับ ก็อยู่ที่62นะครับ62นะครับ
อ่า
62 3 6 2 3 2 6แล้วก็6 3 2นะครับพอเลข3ตัวนี้มันจะกลับกันอยู่นะครับ
ครับ
ที่นี่ 46นี่นะครับ กับ62เลข2โต้นะครับ แค่นี้ละให้หลายกะ คือว่า
ถูกก็คือถูกไปเลย
ถูกคือถูกผิดคือผิดเนาะ
เม็ดเดียวไปเลยเหมือนเดิม
เม็ดเดียวเดียวไป
นะครับ แค่นี้ครับท่านผู้ชมอ่ะ ถ้าจับไม่เป็นลุงใจก็จับให้ประมาณนี้